กองกำลังผาเมืองร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกากองกำลังผาเมือง โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน สามหนึ่งสาม กองกำลังผาเมือง มวม สามร้อย ทหารม้าที่ สาม หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลรวมกับส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ปากฝายเหมืองงามบ้านป่าซางงามหมู่หกต.ก่อช้าง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย กองกำลังผาเมืองร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ รับมอบแผ่นป้ายงดสูบบุหรี่ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีตามโครงการลดและเลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการผาดำหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพจัดกำลังพลรวมกับนายกเทศมนตรีตำบลชัยปราการ หัวหน้าส่วนราชการปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการการศึกษาทุกโรงเรียน หัวหน้าสถานีอนามัยทุกตำบล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และนักเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ รับมอบแผ่นป้ายงดสูบบุหรี่ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีตามโครงการลดและเลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สะพานสันป่า ถึงสนามกีฬาเทศบาลตำบลชัยปราการ อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าร้อย คน กองกำลังผาเมืองออกตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและค่าเดินทางในการพบแพทย์ ให้กับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่บ้านน้ำลาดตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกากองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมือง ด้าน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาว ร้อยทหารพราน สามสอง ศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจทหารพราน สามสิบสอง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน สามหนึ่งหก กองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลรวมกับพชออำเภอทุ่งช้าง สสออำเภอทุ่งช้าง ออกตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและค่าเดินทางในการพบแพทย์ ให้กับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่บ้านน้ำลาดตำบล งอบอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านจำนวน ห้า ราย